สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตอนเช้าค่ะ เย็บกระเป๋า โอ้ย ลูกก็กวนอย่างเงี้ยค่ะ มาเปลี่ยนให้อยู่ตลอดเนี่ยเย็บก็ไม่ได้เนี่ย แอรอน มันมีจะเย็บผ้าลูก เนี่ย มันมียังไม่อยากเปลี่ยนลาย เดี๋ยวเดี๋ยว ให้อยู่อย่างนี้ค่ะต้องอุ้มกันตลอดเวลา อย่าเพิ่งกดสิ โอ้ย แอรอน no โอ้ยมันกดไปใส่เลยเนี่ยฮะ สตาร์ทเครื่องใหม่อีกก่อน แอรอน เดี๋ยว ห้ามกด แอรอน เดี๋ยว นี่ เห็นไหม อืม เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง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  เออ เฮ้ย อย่าเพิ่งเปลี่ยน อย่าเพิ่งเปลี่ยนลายให้มันมีเย็บเสร็จก่อน เดี๋ยว อย่าเพิ่งเปลี่ยนลาย อย่าเพิ่งเปลี่ยน ให้มันมีเย็บเสร็จก่อน อย่าเพิ่งเปลี่ยนลาย อย่าเพิ่งเปลี่ยน ให้มันมีเย็บก่อนนู่น แอรอน แอรอนเปลี่ยนไม่ได้ดิมันมีจะเย็บผ้า แอรอน no ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็ทำไม่ได้ แอรอน แอรอน เดี๋ยวมันมีเย็บผ้าก่อน นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูก่อนดูก่อนดูก่อนนี่ดูนี่ก่อน ดูนี่ดูนี่ดูนี่ ต้องต้องเย็บเวลาเขานอนนะคะ ถ้าเขาอยู่มันจะเป็นแบบนี้ เย็บไม่ได้เลยนี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมีจะเย็บผ้าอย่างนี้ฮะฮะมันมีเย็บดูมันมีเย็บผ้าอ่ะช่วยมันมีจับก่อนจับ จับตรงนี้นะจับตรงนี้จับตรงนี้จับตรงนี้ โอเค นาน โอเคไหม อืมโอ้โอ้ อย่าไปจับตรงนั้นเดี๋ยวเข็มทิ่มมือเอา เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปลี่ยนให้ โอ้ย เดี๋ยว แน่เปลี่ยนลายให้อีกแล้วนี่ โอ้ ไม่เอา ไอ้รอนนี่มันมีจะได้เลาะทิ้งแล้วอันนี้นี่ มันไม่เริ่มไม่ตรงแล้วเนี่ย เนี่ยมาเอากรรไกรตัดให้มันมีทำไมล่ะเนี่ย โอ้ วางผิดตำแหน่งแล้วอันนี้นี่ต้องตัดต้องเลาะทิ้งแล้วเนี่ย เดี๋ยวเลาะผ้าก่อนนะเนี่ย ผิดตำแหน่งแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันผิดตำแหน่งแล้วเนี่ย เย็บไม่ได้แล้วอันนี้เนี่ย เอลโน เดี๋ยวมันมีปิดก่อน เนี่ยปิดก่อน เนี่ยจะได้มันทำอะไร เดี๋ยวมันมีจะเย็บผ้าก่อนเนาะ นี่นะคะทำอะไรก็ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราว ถ้าไม่นอนเนี่ยต้องทำเวลานอน ถ้าไม่นอนก็จะอย่างนี้แหละ ถ้าไม่นอนก็จะอย่างนี้แหละ กวนนู่นกวนนี่ไม่ได้เย็บหรอกไม่เสร็จหรอกหน้ากากวันเนี้ย ไฟฉายเจแอรอนอยู่ไหนไฟฉาย พอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะอุ้ยวันนี้มีแดด แต่หลังคาเต็มไปด้วยน้ำแข็ง พอแล้วไอรอน พอแล้วลูก อย่ากดของมัมมี่แล้วเดี๋ยวของมัมมี่เสีย เดี๋ยวเครื่องมัมมี่เสีย เดี๋ยวมันพังมานะ เดี๋ยวเครื่องพังมานะ โอเคอาเชฟบายบายกับบายบาย บายบาย สวัสดีครับ ไอรันพบบ่ไหนมามีดูสิ อืมเหม็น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  เหม็นเหม็นเหม็น พอแล้วไม่ได้เย็บหรอกวันเนี้ย ไม่เสร็จไม่เสร็จ ไปหาเจเด่นหนูปะ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมและติดตามช่องนี้ ใช่ไหมแอมสวัสดีค่ะ เดี๋ยวมามีปิดปิดปิดกล้องก่อนมามีปิดกล้องก่อน เดี๋ยวมามีปิดกล้องก่อน